ต่อกันเลย ตอนนี้ผมมาที่นี่แล้ว ผมต้อง ไปทางไหนอะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมจะต้องไปทาง W ผมจะต้องไปทาง W ครับ คุณผู้ชม ไม่น่ามี ไอ้เค นะ จ้ะ เพราะไม่ไม่ไม่อยากเจอ โอเคครับ เฮ้ย เราเจอแล้ว เราเจอแล้วครับ คุณผู้ชมครับ เราเจอเต็นท์ฮะ
Mia, you're not gonna believe this.
เมียคุณต้องไม่เชื่อแน่ โอ้ บ้าชะมัด เนื้อกระป๋อง ผมเจออาหารแล้วครับ ผมรอดแล้ว เครื่องบันทึกเสียง
Alvarez, report number three.
อาร์เบเลส รายงานหมายเลขสาม
Camp Omega is now up and running.
ค่าย โอเมก้าปฏิบัติงาน
I checked the perimeter with Vega and found nothing alarming.
ผมกับเวก้าตรวจรอบๆและไม่พบอะไรน่าสงสัย
So far, we've both been guarding the camp in turns,
เราผัด กันเฝ้าค่าย เปลี่ยนกะทุกหกชั่วโมง ตั้งแต่พรุ่ง นี้
switching every six hours.
เขาจะเป็นผู้ดูแลโอเมก้า
But starting tomorrow, he will be in charge of Omega, and I will move to Delta.
ส่วน ผมจะย้ายไปที่ค่ายเดลต้า
We agreed to communicate on the radio on a regular basis every five hours.
เราตกลงกันว่าจะ สื่อสารกันทางวิทยุ ทุกๆห้า ชั่วโมง
Most of the team is unproblematic,
สมาชิกในทีมส่วนใหญ่ไม่มีปัญหา แต่ผมไม่แน่ใจ ว่าการ
but I'm not sure if it was a good idea to take the Higgins with us.
พาฮิวกินไปกับเราเ ป็นความคิดที่ดีหรือ เปล่า
We've only been here a couple of days, and I'm already sick of the good doctor's ramblings.
เราเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่ กี่วันและผมก็ เบื่อฟัง คุณหมอบน แล้ว
He is only focused on his wife.
เขาสนใจแต่ภรรยาของเขา
Vega and I will keep an eye on him.
เวก้ากับผมจับตาดูเขา
End of report.
จบการรายงาน อ้าว ไม่อยากมาแล้วมาทำไมล่ะ จะบ้าเอ้ย ต้องบันทึกเกมแล้วครับ แล้วก็บันทึกอีกอันหนึ่ง เพราะมันจะมีการจบแบบสองแบบ กาแฟสำเร็จรูป เฮ้ย มันต้องต้มก่อนสิ ถูกปะ เราจะนอนไม่ได้นะ เอ่อ ถึงฟิลิปสมิธ การเปลี่ยนแปลงแบบฟอร์มรายงาน เนื่องจากปัญหาด้านการเชื่อมต่อ รูปแบบบันทึกเสียง อ๋อ โอเค เก็บแผนที่ครับ แล้วก็ดูว่า อันใหม่นี้ เราต้องไปจุดนี้ใช่ไหม จุดนี้คือจุดไหนอะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราต้องไปทางนี้ ใช่ปะ คือเราต้องอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็ยิง แล้วก็เดินมาตรงนี้ ถูกปะ โอเค เอ็ม อาร์ อี
Doctor Smith,
ดรสมิ ธ
report number twenty-three.
รายงานหมายเลขยี่สิบสาม
Again, it's about Higgins.
กับฮิลกินอีกครั้ง
His behavior is starting to spiral out of control, and his obsession with his wife's health is disrupting the team's work.
พฤติกรรมของเขาเริ่มจะคุมไม่อยู่แล้ว และการที่เขาเอา หมกมุ่นแต่ เรื่องสุขภาพของภรรยาก็ขัดขวางการทำงานของทีม
Once again, I want to make it clear that I don't have the professional knowledge to diagnose him,
ผมอยากจะ บอกให้ชัดอีกครั้ง ว่าผมไม่มีความรู้ ทางการแพทย์ที่วินิจฉัยอาการของเขาได้ แต่ผมคิด ว่ามันคืออาการเจ็บป่วยทางอารมณ์และจิตใจ
but I suspect a mental breakdown. It's getting worse with each day.
และมันก็แย่ลงทุกวัน ผมควรจะ
Should I put him on medication?
ให้ยาเขาหรือเปล่า
We have some sedatives on hand.
เรามียาระงับประสาท อยู่บ้างกรุณาแนะนำด้วย
Please advise. Oh, I almost forgot.
อ้อ ผมเกือบลืมไป
I've packed all the specimens according to the new guidelines.
ผมบรรจุ ตัวอย่างทั้งหมดตามคู่มือใหม่แล้วนะ
I hope this time they will reach their destination without any problems.
หวังว่า คราวนี้พวกมันจะไปถึง ที่หมายได้โดยไม่มีปัญหาอะไร
End of report.
จบการรายงาน คำสั่งอพยพ ซึ่งยืนยันว่าภารกิจนี้ได้รับประโยชน์เนื่องจากการขายวัตถุวาย ยกเลิกการทำงานใดจึงเกิดขึ้น คุณได้รับคำสั่งย้ายสถานที่ตั้งทุกหน่วยต้องรายงานบนเครื่องบินณเวลา สิบสอง เมื่อไม่มีอะไรอะเมื่อสมาชิกเดินทางกลับแล้วพวกเขาจะต้องกักกันโรคหนึ่งปีตามที่ตกลงไว้ในสัญญาลงชื่อให้เรียบร้อย การพยายามหลีกเลี่ยงหรือลดระยะเวลากักตัวโรคปฏิเสธอ๋อเอาละเว้ย มันต้องมีอะไรสักอย่าง มันต้องมีอะไรสักอย่างครับ นี่กระป๋องเปล่า อันนี้อะไร ไม่มี ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเข้าไม่ได้ มันต้องเข้าได้สิ ใช่ไหม หรือว่ามันเข้าไม่ได้อยู่แล้ววะ ผมเปิดดูแผนที่ก่อน แป๊บนึง เราต้องไปตรงนี้ แล้วเข้าตรงนี้ ใช่ปะ ผมต้องไปเรียบข้างตรงนี้ครับ อันนี้ค่ายตรงนี้ถูกย้าย ค่ายตรงนี้ถูกย้าย เราต้องกลับไปที่ค่ายเรา ใช่ไหม ไม่น่ามี ไอ้เค นี่ไงไอ้เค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 เดี๋ยว ไอ้เคไอ้เคไอ้เคไม่เอาไอ้เคไม่เอาไอ้เคตกใจ เสียงเพลงเริ่มมาละ เริ่มเข้มข้นเข้มข้น ไม่เข้มข้นเราไม่นอน โอเคครับคุณผู้ชม ตรงนี้ ไป ยิงมันขึ้นไป เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว ก็ใช้ตะขอปีนขึ้นไป ไอ้นั่นมัน ก็มีปืนยิงตะขอทำไมมันไม่ยิงขึ้นไปวะ ไม่เข้าใจ โอเค ตอนนี้เราอยู่พิกัด ยี่สิบแปด สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบสอง ยี่สิบเอ็ด สามสิบสอง เราต้องลงเสา โอเค ไปตรงนี้ มันจะมีเต็นท์เราอยู่ ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะ นี่ไง โอเค ยี่สิบแปด สามสิบสอง ปีนลงไป โอเคครับ ตรงนี้มีน้ำสะอาด ตรงนี้มีน้ำสะอาด ใช่ไหม น้ำสะอาดครับ ตรงนี้ กินได้ กินได้ โอเค ตอนนี้น้ำผมเต็มแล้ว ผมต้อง ตักมา เต็มร้อย นี่เต็นท์เรานี่นะ ใช่ปะ
Is this...
เกิด
What the hell happened here?
บ้าอะไรขึ้นที่นี่ ตอนนี้เรามาเพิ่งมาถึงที่นี่นะ ต้อง ไปต่อครับผม มันต้องมีอะไรมากกว่านี้ อุ๊ย อะไรอะ อ๋อ มีถ้ำด้วยเหรอ โอเคครับ ยาวไป โอเค นี่คือจุดที่ เราขึ้นเรือมากับมีอานะ เรือมันก็ไม่อยู่แล้ว ไปต่อครับคุณผู้ชม เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้น เผื่อว่ามันมีอะไรให้เรา สรรหาอีกนะครับ ตอนนี้ผมก็เซฟไว้ตรงล่าสุดแล้วนะ ก็ใกล้จะจบแล้วครับในเรื่อง มาไกลมากแล้วนะครับ อะไรอะ โอ้ยเฮียตกใจ ไม่ใช่ โอเค เข้ามา จะมีอะไรไหม ไม่มีใช่ไหม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ดูตามพื้นก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ก็เดินมาเรื่อยๆ
That's the village.
เฮ้ย นั่นหมู่บ้านนี่ นี่ครับ ผมหาทางลงก่อน เราเจอหมู่บ้านแล้วครับ ถ้าเราเจอหมู่บ้านเราต้องเจอมีอาสิ แต่ว่า แต่ว่ายังไงกันแน่ ยังไงกันแน่ครับ ต้องลงทางนู้นปะ ไม่ใช่ลงทางนี้ดิ มันต้องลงทางนู้นดิ มันต้องลงทางนี้เหรอ ใช่ไหม ลงทางนี้ถูกต้องครับ แต่มีอาก็
Help is on the way.
เนี่ยมีคนกำลังมา ช่วย
Come in.
ต้องลงทางไหน ลงทางนู้นปะ ลงทางนู้นใช่ไหม ตอนนี้ผมมีเนื้ออยู่แต่ว่า เราลงไม่ได้ครับคุณผู้ชม มันต้องลงทางไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เก็บอันนี้ไว้ โอเค เออจริงๆมันลงได้นะ เอาจริงมันลงได้นะ ผมต้องไปทางนู้นอะถูกละ ฝนก็ตกไม่หยุดด้วย ผมต้องสร้างที่พักก่อน ไม่สิ คือ มันต้องไปต่อคุณผู้ชม ผมจะไม่นอนครับ ผมจะไม่พักเด็ดขาด เพราะว่าผมยังมีเพิ่มสุขภาพจิต ไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตได้อยู่ กินเข้าไป เนื้อกระปงกระป๋องอะทิ้งให้หมด ไม่ได้ใช้ ไปครับ มันต้องไปอีกทางหนึ่ง ตกไปผมตายแน่นอน นี่ครับ มันลงไม่ได้ มันต้องมีทางลงสิ ทางนู้นหรือเปล่าครับ ทางนู้นหรือเปล่า หรือว่าทางนี้ ไม่ใช่ครับ คุณผู้ชมครับ ก็ไม่ใช่ทางนี้อยู่ดีฮะ โอเค มันก็คือทางที่เรามานี่แหละ เออ ใช่ไหม โอเค นี่ไง ลงต่อไป ตกใจขนลุก มันชอบตกใจไอ้ตัวเนี้ย อะไรอะ เสือใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เฮ้ย นี่ กูโดดก่อน กูโดดก่อน ถึงแล้วครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับผู้ชม ไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้าน เดี๋ยวนะ ไม่มีเสียงเพลง ผมเตรียมบวกก่อน เตรียมบวกก่อนครับ มันต้องมี มันต้องมีคนป่า มีอาอยู่ไหน มีอาอยู่ไหน ปิงก็มาดูดเอาไปตอนนี้ ดู เร็ว ดูด ดูด ดูดจังเลย ดูดจัง เนี่ย ดูดจังเลย เนี่ย ดูดจังเลย อยู่ไหนกันหมด ฮัลโหล ทำไมไม่มีใครอยู่เลยครับ แล้วทางเข้าหมู่บ้านมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อะไร ขี้หมา แมว โอเค ทางเข้า อยู่ไหนกันหมด
Mia?
เมีย
Mia, where are you?
เมียอยู่ไหน
Mia, say something!
พูดหน่อยสิ ไม่มีใครอยู่ครับคุณผู้ชม ผมคงคงต้องกินยาอายาวัสกาอีกแล้วใช่ไหม โอเค ตอนนี้เราก็เจอหมู่บ้านแล้ว ว่าตัด part แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทสรุปแล้วมันเป็นอะไรยังไง หมายว่า เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บทสรุปแล้วจริงๆนะครับ ผมตัด part แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวเจอกัน